มาลุ้นกันว่าจะติดไหม 3 2 1 go <laughs> 12.81 โอเค ไฟหน้าปัดไม่ขึ้น ก็ได้รู้ความผิดพลาดของเรา สวัสดีวัยรุ่นภูทร PCX อีกแล้ว รอบนี้ ก็เป็นเขาเรียกว่าตกมาตาย <laughs> คิดไม่ถึงว่ามันจะ ที่มันไม่ติด มันเป็นเพราะอันนี้ มันเป็นที่อะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน PCX ผมก็เนี่ยก็เพิ่งรู้กับคันนี้แหละ มาเรามาเช็คดูกันก่อนว่ามันสาเหตุมันอะไรยังไงเนาะ ก็ คนเราก็มีผิดพลาดกันได้เราก็เอาข้อผิดพลาดมา ทำคลิปกันบ้างว่าผมอะแบบ ตกมาตายเอง หรือหมด <laughs> คิดว่าจำเป็นเหมือนรอบก่อนอ่ะมาดูเลย แบตมันมีอยู่ 10.68 11 ปกติถ้าเป็นรถ ทั่วไปอ่ะ เราก็เคยเช็คกันเหมือนเวฟเหมือนพวกรถนู้นอ่ะแต่ผมก็ไม่นึกว่าเนี่ยมีแบตอยู่แค่นี้แล้วเนี่ยอาการมันคือมาดูสวิตช์กุญแจ กดไฟขึ้น เปิดสวิตช์ได้ แต่ไฟหน้าปัด แล้ว เรามาลองกันดู จริงๆ มันก็ยังพอมีแบตนะ ทีนี้เราลองเปลี่ยนตัวนี้ดูปุ๊บ 12.81 โอเค ทีนี้เราถอดแบตก็ให้ถอดขั้วลบก่อนเนาะ เนี่ยพอใส่แบตนี้เข้าไปมันเกิดเห็นไฟ spark เลย เราก็มาดูนะ ให้เห็นพร้อมๆกันเลยกด ปึ๊บเปิด มาเฉยครับมาเฉย ทีนี้ไฟ เรือนไม้ไฟหน้าปัดขึ้นครบทุก ตัว แล้วก็มาลุ้นกันว่าจะติดไหม3 2 1 go <laughs> ก็ติดแล้ว ก็ นึกไม่ถึงนะว่า แบตที่มันเหลือแบบ10 โวลต์11 โวลต์ทำให้ ไฟหน้าปัดไม่ขึ้นอะไรสักอย่างขึ้นในรูปกุญแจอย่างเดียว ผมก็ เหมือนกับว่าตกม้าตายนะพอเปิดกุญแจได้ ไฟหน้าปัดไม่ขึ้น เราก็ไปเช็คตรงอื่นหรือ ปลั๊กหลวมไหมอะไรหลวมไหมทุกอย่าง นะครับ รอบนี้รอบก่อนไอตัวนู้นมันขึ้นขี้เกลือไอตัว ข้างหลังแต่รอบนี้ไม่เป็นไร แล้วเราก็ แบตเหลือ10 11 10 กว่า ไฟหน้าปัดไม่ขึ้น ก็ได้รู้ความผิดพลาดของเรา โอเคก็ฝากไว้เป็นทริคเล็กๆเผื่อใครแบบลืมแบบผมนะเพราะ เป็นเทคนิคดีๆก็จะเอามาทำ ข้อผิดพลาดก็จะเอามาทำเพราะคนเราไม่ได้เก่งทุกเรื่องไม่ได้ดีทุกอย่าง เก่งได้พลาดได้ เราก็เอาข้อผิดพลาดมาให้ดูว่าเผื่อคนอื่นลืมแบบผม นะก็อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ